สวัสดีครับเพื่อนๆในกลุ่ม Facebook วันนี้ผมจะมารีวิว เตาตัวเล็กกันนะครับที่เพิ่งสั่งมา โอเคอันดับแรกแล้วก็ทำเบสิกก่อน คือ การเติมน้ำนะครับ นี่ครับเราต้องวัดดูว่ามัน ลงถึงตรงไหน ก็ใส่ประมาณเลยติ๊กเกอร์สัก นิดนึง เยอะไปก็ไม่ดีครับน้ำ นะ เราใส่แล้วใช่ไหมครับ โอเคไหมเราลองก่อน โอเคผมว่าเบาไปหน่อย โอเคน่าจะประมาณนี้ครับเนี่ย โอเค ใช้ได้ยานี่คือ อย่างนี้นะครับนี่ ผมจะมีแต่แบบแบ่งขาย เพราะว่าเป็นกล่องมันทุนมันสูงนะครับ แล้วพอมาขาย ก็บ่นว่าแพง ทุนมันสูงอะเนาะผมก็เลยเอาทุนต่ำแต่ รับประกันให้ครับว่าหอมชัวร์ เกโจมันจะติดอย่างนี้เลย ใส่ยางไปเลย นี่ครับอาจไม่ชัดไปหน่อย ดีถ่ายอยู่คนเดียวเลย ลำบากนิดนึง ใส่ไม่ต้องใส่มาก พอให้มันกระจายก็พอละ โอเคต่อมาก็ฟอยล์ แล้วก็ปิดเหมือนตัวใหญ่เลยครับ ฟอยล์หุ้ม แล้วแต่คนนะครับก็ มาจิ้มฟัน ไม้จิ้มฟัน เจาะเหมือนกันเลยครับ ค่อยๆไล่ไป ไม่ต้องรีบ ขอโทษทีนะครับพอดีเป็นหวัดด้วย หวัดก็กิน อยากจะทำให้ดูก็อยากจะทำให้ดู จะได้รู้กันครับว่าไฟมันออกเยอะหรือน้อย ว่างๆเลยแหละครับ ติดพอดีสรช.ประกาศเลย ไม่มีอะไรดูเลย เลยมาทำรีวิวกันซะหน่อย นี่ โอเค โอเคเจาะประมาณนี้ เนาะ อ๋อโอเคนะ มาถ่าน เรื่องถ่านดีกว่า นี่ถ่านกลมนะพอดีผมสะดวก ถ้าเกิดเป็นถ่าน ถ้าเกิดอยู่บ้านผมก็แนะนำว่า ถ่านไม้ดีครับไม่เหม็น ถ่านกลมก็นิดนึง แต่มันสะดวกครับเนี่ย ติดละ นี่ครับ ถ่านติดละ ถืออย่างนี้ไม่ได้เลยครับร้อน วางก่อน <laughs> ใจเย็นๆใจเย็น ไอ้เรื่องถ่านนะครับต้องรอให้มันติด ต้องรอให้มันติดให้ดีนะครับ ถ้าเกิดอย่างนี้แล้วเราดูดนะครับ เป็นอย่างนี้แล้วเรามาดูด มันจะแสบคอเรา แล้วไม่หอมด้วยมันจะเหม็นถ่าน ต้องรอก่อนครับสักแป๊บนึง ไม่รู้ผมทำคลิปนี้ผมจะโดนอุ้มหรือเปล่าครับเนี่ยพูดถึงสรชซะด้วยนะ แม่ตาย นี่ครับ มันจะแดง สีสวย ที่ผมไม่ใช้ตะเกียบเพราะผมไม่มีที่คีบนะครับ คนมีที่คีบก็ใช้ที่คีบได้นะครับ ให้มันแดงอย่างนี้นะครับ วางเลย พอดีครับ ถ่านก้อนหนึ่ง ยาแค่นั้นเอง ปิดไว้ ปิดได้มิดหรอครับ แล้วก็มาทดสอบกัน ค่อยๆละค่อยมาละ ที่มันไม่ค่อยออกเพราะว่ามันยังไม่ร้อนนะครับต้อง ใจเย็น ค่อยๆค่อยๆกันครับตอนแรก ครับสักครู่สักครู่ โอเคครับฟันเริ่มดีแล้ว อันนี้ครับ อันนี้จะมารีวิวครับ เป็นไงครับใช้ได้ไหม ความรู้สึกนะครับมันก็ ถึงเร็วดีครับนะ ถ้าเกิดคนดูดตัวใหญ่มันก็จะอย่างนานหน่อยนะมันนิ่ม มันนิ่มแต่ไม่ค่อยเต็มแต่ตัวเล็กมันเต็มเร็วดีครับ ก็ ลองดูนะครับ ใช้ได้ใช้ได้ โอเคครับงั้นผมก็ จบรีวิวแค่นี้เนาะใคร เตาตัวนี้คือ ผมได้ใช้ไปแล้วนะ เป็นมือสองแล้วนะ แต่ผมใช้ครั้งเดียว คือตัวนี้ผมลงคลิปปุ๊บ ใครทักผมมา ผมจะปล่อยให้200เลย โอเคนะครับ นั้นขอบคุณมากครับที่ติดตามคลิปผมครับขอบคุณครับ